สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งกับเกม Roblox นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ map ที่ชื่อว่า All of Us Are Dead นะครับผมเป็นทางด้านของ map ที่มาจากซีรีส์เกาหลีสุดฮอตโหดสุดระทึกขวัญสุดฮิตนะครับผมเออมันมีชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะมัธยมซอมบี้ป่ะครับผมก็ตอนนี้กระแสเหมือนกับกระแสว่ากำลังจะมีซีซั่นสองกลับมาเนาะพี่ก็เลยอยากมารื้อฟื้นว่ามัธยมซอมบี้มันมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงกับเกมนะผมมาดูว่าเจ้าตัวเกมมัธยมซอมบี้นะผมจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะผมดูจากภาพปกก็คือแบบโอ้โหสวยสดงดงามสุดเทพไปเดี๋ยวเราไปอินกับซีรีส์ในเกมดีกว่าเอาผมเรามาดูว่าเกมนี้จะเหมือนกับซีรีส์ขนาดไหนนะผมเข้ามาก็จะมีโหมดให้เลือกทั้งหมดสามอันมี normal mode มี hard mode apocalypse mode มันคืออะไรสักอย่างแต่ระดับพี่แล้วฝีมืออหังการเกมแนวซอมบี้นี่ต้องบอกว่าฝีมือพี่นี่ถ้าพูดถึงก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ความเก่งอันเหลือเชื่อของพี่งั้นพี่เล่น normal mode แหละงั้นพี่เล่น normal mode แหละ ครับผมอุ้ย daily login วันแรกได้สิบไฟว่ะสิบไฟเอาไปทำอะไรได้นะครับผมตอนนี้พี่ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเด็กๆนะครับผมตอนนี้พี่ต้องบอกว่ามันเหมือนเป็น shop shop หนึ่งที่อยู่ในโรงเรียน play game ให้เดินไปทางนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะมีปืนเฮ้ยมันมีปืนให้ด้วยเฮ้ยทุกคนนี่นี่นี่เฮ้ยโอ้โหเฟี้ยวจดเลยตอนนี้พี่มีปืนพกหนึ่งกระบอกนะเรามาดูว่าชีวิตในมหาวิทยาลัยมัธยมมหาวิทยาลัยมัธยมอะไรวะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีวิตในมหาวิทยาลัยมัธยมซอมบี้ของพี่มันจะเป็นอย่างไรแล้วเขามีแต่ปืนเราไม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าตอนนี้พี่ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซอมบี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายพวกนายจ๋าพวกนายทำไมปืนพวกนายเท่จังเลยเฮ้ยสู้เขายิงสิยิงเดี๋ยว เออวู้ขอกระสุนก่อนได้ไหมแต่ว่าพูดถึงว่ากระสุนเราไม่จำกัดเราจะเอาทำไมวะเอ้ยเอ้ยระวังด้วยระวังด้วยเพื่อนระวังด้วยโหเขาเลเวลสิบแล้วว่ะคุณสมายเราจะสำรวจเมืองไหมเดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่เข้าไปปั๊มน้ำมันก่อนเอ่อตอนนี้เข้ามาแล้วนะผมปลอดภัยนะไม่มีซอมบี้เลยแล้วทำไมเราไม่อยู่ในโรงเรียนวะหรือเราต้องผจญภัยผ่านไปเรื่อยๆทุกคนระวังด้วย เออเออยิงกราดยิงกราดไปเลยพี่โลพี่โลระวังพี่โลเออสวย เราอย่าไปกลัวสิโอ้ยโอ้ย ขวาเข้าขวาเข้าโคนขวามาขวามาเอ้ยสวยงามอุ้ยเออเออสวยสวยโอ้โหนาย sniper กด new พี่ได้ crossbow มาแต่ยังใช้ไม่ได้ทุกคนไม่พี่ใช้ปืนก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องไปส่วนเสริมไว้ฝั่งนี้โดนลุม อย่าไปยุ่งอย่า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 เราต้องช่วยเพื่อนก่อนเป็นไงบ้างนายเรามาแล้วโหนายถือ อาร์ พี จี เลย ทางนี้เป็นไงบ้างโอ้โหอย่างอย่างสุดอะตอนนี้ เออช่วยกันช่วยกันอุ้ยระวังโดนพิษระวังโดนพิษโอ้เยอะมากเยอะมากระวังระวังเอ้ยโอ้โหอุ้ย shotgun unlock ว่ะทุกคนที่สามารถใช้ได้เลยไหมแต่ว่ามันมีมันมีโหมดอะไรนะพี่กดอะไรวะทุกคนนี่เป็นโหมด first person อย่างชอบเลยอะทุกคนดูดิเหมือนจริงอยู่นะ โอ้ my god เลือกปืนเหรอเฮ้ยระดับพี่ต้องลูกซองอยู่แล้วเฮ้ยมามาเลยมาเลยมามามาสตาร์ทแล้วมา เออ เออลูกซองรัวลูกซองรัว เออมากระโดดมาเลยกระโดดมาเจอพี่ได้เออมานี่ โอ้ย ข้างหลังมีว้ายช่วยด้วยเอ้ยมันมาแล้วสวัสดีน้องๆ เออโอ้โหโอ้โหสามร้อยเออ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  Help me please โอ้โหพี่โลสวยสวยนายสุดยอดเราต้องการกำลังเสริมสุดๆเลยเดี๋ยวเราล่อเองนายยิงเลยนายยิงเลยเดี๋ยวเราล่อเองไม่เป็นไรอุ้ยโดนโดนข่วนแต่ว่าพี่ยังไม่เลื่อนรถไม่เป็นไรมันมากี่ทางวะเนี่ยมีหลายทางมากมันมาเยอะมันมาเยอะมากเออเอ้ยโอ้โห อาร์ พี จี บอสเกิดบอสเกิดพี่ขอเป็นโหมดนี้แล้วกันนะจะได้เห็นชัดๆบอสเกิดระวังด้วยระวังด้วยโอเคผีเกินนี่นี่มาแล้วมีพี่บอสมาแล้ว อุ้ยระวังระวังอุ้ยพี่โดนโดนระเบิดเพื่อนเหรอเนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิมามาผมว่าไล่พี่ว่ะพี่รู้สึกเป็นเกียรติมากที่บอสวิ่งไล่พี่เออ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 กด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  ไปเดี๋ยวสู้เขาสู้เขาระวังระวังนายโดนล่อแทนมานี่อย่าไปอยู่กับเพื่อนผม ระวังนายนายเออเรียบร้อยบอสคิวทุกคนสวยงามไม่นะ นี่นายตัวสวัสดเหรอเรียบร้อยบอสก็แค่อืมบอสก็แค่เด็กๆอะครับผมพี่บอกเลยว่าบอสมันก็แค่เด็กน้อยระวังด้วยทุกคนระวังระวังเออสวย เฮ้ย เอส เอ็ม จี Unlock ว่ะนารอบหน้าเจอรอบหน้าเจอแน่ เอส เอ็ม อี Unlock สนใจฉันสิอย่ามายุ่งกับเพื่อนผมโอ้โหเพื่อนเราเข้าไปเลยเหรอ สายบวกเลยว่ะ เขาเขาถือดาบว่ะทุกคนมีดาบเว้ยอย่ามายุ่งกับผมนายระวังด้วยนายโหนายได้ปืนกลแล้วว่ะนายเปลี่ยนปืนได้ไงวะเนี่ยต้องรอ wave ต่อไปใช่ไหมถึงจะมีปืนใช่ไหมนี่นี่นี่เอ้ยโอ้โห เอส เอ็ม จี ว่ะเดี๋ยวพี่ใช้ เอส เอ็ม จี ดีกว่ารอบหน้าน่าจะหมด wave นี้เอ้ยอุ้ยยังอยู่ยังมากันเรื่อยๆเลยนะเฮ้ยทำไมคุณถือดาบคุณเท่เกินไปอ่ะเออเออเออเก็บหมดดูแลข้างให้ด้วยนะเดี๋ยวไม่ใช่มันบุ้งเข้ามาข้างๆสวยดูหลังให้ด้วยเออ ปืนกลถ้าจะมันว่ะปืนกลอ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบโดนควนเกือบโดนควนหลังเป็นไงบ้างนายเรามาช่วยแล้วไม่ต้องห่วง สวย เรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้วไม่ต้องห่วงนายเราไม่อยากทำเพื่อนตัวเองเลยอ่ะเขาเราคืออาจารย์เป็ดอาจารย์ในชุดเป็ดใช่ไหมเดี๋ยวรอรอบต่อไปเราจะมีปืนใหม่โอ้โหขึ้นมาแบบไม่เกรงใจใคร สวยเรามาช่วยแล้วเราไม่ต้องห่วงโหนายเลเวลเลเวลเยอะจังอะนายเลเวลสามแปดเลยกลางวันแล้วไม่กลัวแดดกันเหรอพวกนายเป็นซอมบี้ที่ไม่กลัวแดดกันเลยนะเออเรียบร้อยวู้ฮู้อุ้ยตูตีกับ เอส เอ็ม จี เหรอเล่นนี่ดีกว่าเฮ้ยมา โอ้โหปืนรัวจัดมารอบนี้บอกเลยว่าหืมอันนี้เป็นวันที่สามสิบห้าแล้วเหรอเนี่ยลองสิ เอ้ยโอ้โหอย่างรัวอย่างรัว โอ้โหกราดกราดมันมากตอนนี้โอ้โหปืนกลมันกราดดีจริงๆเลยอะ เอ เค Unlock ว่ะเฮ้ยเอาเรื่องแต่พี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมัธยมเท่าไหร่เลยเพราะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเลยตูตีมาดิตูตีเฮ้ยดูดูเขาวิ่งดูเขาวิ่งตูตีรู้จักว่า เดี๋ยวคนเอเลนเยเกอร์เหรอคุณคือเอเลนเยเกอร์ใช่ไหม เอเลนเยเกอร์ใช่ไหมนั่นซอมบี้บอสเกิดเอาแล้วตอนนี้ตัวไหน พี่อยากหวดกับบอสเหลือเกินตัวบอสมาแล้ว โอ้โหบอสวิ่งเร็วจัดเดี๋ยววิปริตของแท้บอสตัวนี้ สวยสวยเพื่อน เอ้ยสวยวู้ฮู้ แหมฝ่ายซุ่มยิงเราใช้ลูกซองซุ่มระยะไกลคุณระวังมันออกมาข้างหลังคุณนาเฮ้ยตรงนั้นไม่ได้การ เอา มันค้างเด้งอีกแล้วอะไรเนี่ย เออมันเด้งอีกแล้ว <laughs> พี่จัดการไปแปดสิบเจ็ดตัวแล้วนะทุกคนนะก็ยังรอดชีวิตอยู่ในวันที่ห้าสิบสี่นะแต่ก่อนจะไปนะผมพี่ว่าพี่จะเข้ามาสำรวจในนี้หน่อยนะว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็น skin ปืนเนาะพี่ว่าน่าจะเป็นกล่องสุ่มเฮ้ยพี่มีร้อยหกสิบสองอันนี้ใช้สามร้อยเหรอถ้าจะเอาสีที่มันสวยๆเราก็ต้องใช้สามร้อยใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะสุ่มเอ่อร้อยร้อยก่อนแล้วกันนะพี่อยากได้ลายลายไหนดีวะเนี่ยลายนี้แล้วกันนี่นี่สวยนี่นี่เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มดูว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะผม But and Open Create for หนึ่งร้อย Blue Frame จัดไป เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีม่วงวู้ ไม่สวยขนาดนั้นเฮ้ยแต่ก็ยังได้ตูตีอยู่เราใช้ตูตีเราก็ได้ตูตีนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าใครที่แบบว่าชอบเกมแนวซอมบี้มาเป็น wave เลยมาเป็น wave เลยมอไซค์ไม่ใช่นะผมมาแบบว่าผีออกมาเรื่อยๆให้เรายิงกันอย่างเมามันกระสุนไม่จำกัดนะครับผมช่วยกันยิงผีไปเรื่อยๆมีบอสออกมาก็ลองมาเล่นกันได้สำหรับเกมที่ชื่อว่า All of Us Are Dead นะผมตามชื่อคลิปเลยนะผมเป็นเกมซีรีส์จาก Noflor นะครับผมซีรีส์จาก Netflix นั่นเองสุดสนุกใครยังไม่เคยดูลองไปหาดูกันได้ซีซั่นสองจะมาแล้วสนุกมากๆนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมไปแล้วกิ้วๆเจอกันใหม่